สวัสดีนะครับเผื่อใครเข้ามาหน้าเพจแบบไวสุดๆไปเลย นะครับพอดีวันนี้มีเรื่องจะประกาศนะครับ นิดนึงเนาะ ก็รอกันสักครู่ทุกคน หลายๆท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ทราบนี่เลยตามหัวข้อนี้เลยวันนี้จะมีการติวสดคณิตกพวันแรกเผื่อใครติดตามเพจบอยมาไม่ทราบนะครับก็เดี๋ยวมาขอแชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนๆก่อน เนาะ ว่าจะมีการติวอะไรยังไงที่ไหนยังไง นะครับ รอสักครู่ ใครเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ stream ให้ด้วยบอยขอบคุณล่วงหน้าเลยพี่บอยไม่ได้แจ้งล่วงหน้าเพราะว่าเดี๋ยวจะมาประกาศแวบเดียวนะครับเดี๋ยวขอส่งข่าวบอกเพื่อนๆก่อนเนาะ ชื่อ ประกาศนะครับ ติวสด คณิตกพวันนี้วันแรก จึ๊บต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 ึ๊บ ปึ๊บแชร์ สวัสดีทุกๆคนเลยนะบอยขอแชร์ให้เพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตประกาศทางหน้าเพจไปเลยทีเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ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 สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวรอบอยสักครู่เดียวนะครับ วันนี้ไม่ได้แชร์อะไรมากมายแวบเดียว แล้วก็ไม่ได้มาติวด้วยนะบอกก่อนเลยมาประกาศข่าวเรื่องการติวเฉยๆนะว่าเพราะมีบางคนยังทักมาถามอยู่ว่าพี่บอยมีติวคณิตกพไหมวันนี้จะเป็นการติวสดวันแรกนะครับเดี๋ยวบอยจะแจ้งรายละเอียดคร่าวๆถือเป็นโอกาสในการแจ้งเพื่อนๆไปด้วยเลยนะครับว่า อย่าลืมมาเรียนวันนี้นะครับ พวกโต๊ะถือโอกาสแจ้งไปเลยอย่าลืมมาเรียนวันนี้ว่าวันนี้เรามีการติวกันด้วย นะครับ ชึบ มา เดี๋ยวพอแชร์ไป Facebook ตัวเองปั๊บก็เรียบร้อยพอแล้ว ฟืบ ปึ๊บมา โอเคเดี๋ยวเรากลับเข้ามาดูในเพจสักครู่นะทุกคน โพสต์มันหายไปไหนนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอสักครู่นะโอเค อ่ะมาแล้ว สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการเลยนะครับ10 กว่าท่านนะสวัสดีคุณแก้มด้วยแล้วก็หลายๆท่านอาจจะใครไม่สะดวกส่งสติกเกอร์หรือพิมพ์ไม่ว่ากันก็ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายบอยจะมาประกาศก่อนทุกคนวันนี้มีการติวสดคณิตกพวันแรกนะครับเดี๋ยวว่าขอประกาศรายละเอียดคร่าวๆเลยบอยคงไม่ได้รอเพื่อนๆมาดูในไลฟ์ไลน์นะติววันนี้คืออันนี้บอยขอแจ้งก่อนอันนี้จะเป็นการติวหลายๆท่านเรียกว่าติวในกลุ่มลับใช่ไหมอ่ะบอยขอเรียกตามทุกคนเลยคือติวในกลุ่มลับก็ได้ นะครับคุณนุชมาสเตอร์บอกนึกว่า2 ทุ่มใช่2 ทุ่มนะครับบอยจะติวในกลุ่มที่ชื่อว่าติว99นะครับวันนี้จะติววันแรกสวัสดีคุณนุชด้วยนะครับคุณนุชมาสเตอร์ด้วย ซึ่งบอยบอกล่วงหน้าวันนี้เปิดคอร์สวันแรก เป็นยังไงมาบอยขอถามกันเลยเรียนในกลุ่มติว99ใครเป็นสมาชิกกลุ่มติว99บ้างกด B มาหน่อยบอยอยากรู้ว่าคนที่มา ดูไลฟ์ตอนนี้มีใครอยู่ในกลุ่มติวไหม10 กว่าท่าน บอยขออภัยล่วงหน้าช่องทาง YouTube ด้วยนะพอดีมือถือเครื่องนึงบอยไม่มีแบตบอยไม่ได้ดูคอมเมนต์ใน YouTube นะ ใครอยู่ในกลุ่มติว99บ้างกด B มาบอยบอกล่วงหน้าเลยใครสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มติวแล้วไม่ต้องสมัครใหม่นะทุกคนเรียนกันตลอดชีพไปยาวๆเลย นะครับแล้วก็ อ๋อส่วนใหญ่อยู่กลุ่มแล้วเนาะคุณยุทธชัยสวัสดีด้วยคุณหนูดีคุณนุชมาสเตอร์เนาะขอบคุณมากเลยหรือใครไม่สะดวกพิมพ์ไม่ว่ากันบอยจะบอกว่าใครอยู่ในกลุ่มติวแล้วเดี๋ยวเราจะติวกันในกลุ่มติว99นี่แหละ ที่บอยมาประกาศในไลฟ์ให้เพจเลยคือบอยกลัวคนที่อยู่ในกลุ่มแล้วไม่ทราบถือโอกาสมาประกาศหน้าเพจนะว่าวันนี้เราจะมีติวกันซึ่ง สั้นๆเลยกลุ่มเราจะเรียนดังต่อไปนี้กลุ่มเราจะเรียนอนุกรม นะครับเงื่อนไขสัญลักษณ์ตารางข้อมูลคณิตทั่วไปเงื่อนไขภาษาเอาง่ายๆคือทุกหมวดของคณิต เรียนหมดเลยเนื้อหาครอบคลุมการสอบคณิตกพเนี่ยไม่ต้องกังวล นะครับสวัสดีคุณขวัญจิลาคุณแพรวด้วยอยู่ในกลุ่มติวอยู่แล้วยังไงเดี๋ยวเราพบกันแน่นอนเพราะฉะนั้นใครอยู่ในกลุ่มติวไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะคณิตเราจะครอบคลุมไหมบอยบอกเลยครอบคลุมแน่นอน นะครับแต่บอยขอเสริมว่าหลายๆท่านต้องไปหาความรู้เรื่องภาษาไทยเพิ่มด้วยนะมันจะมีไทยอีกประมาณ20ข้อนะทุกคนเพราะฉะนั้นไทยบอยช่วยไม่ได้บอยช่วยได้แต่คณิต นะครับและ ขอย้ำว่าอีกครั้ง เงื่อนไขสัญลักษณ์เราจะเรียนกันแบบว่าทะลุปลุกโปร่งเรียนตั้งแต่พื้นฐานสุดๆยันใช้คำว่าบรรลุเลยแต่ทุกคนต้องเรียนเยอะ นิดนึงนะเพราะว่า บอยอธิบายตั้งแต่พื้นฐานตอนต้นเพราะฉะนั้นพวกเนื้อหาพื้นฐานเรียนได้เลย บอยขอย้ำอีกครั้งว่าพื้นฐานต่างๆทุกคนไปเรียนย้อนหลังได้เลยนะทันทีหลังจากสมัครพื้นฐานทุกคนสามารถไปเรียนได้ตั้งแต่ไลฟ์ครั้งที่1ถึงไลฟ์ที่11มันจะประมาณ25ชั่วโมงอ่ะ บอยเคยไปรวมเวลาคร่าวๆแล้วจะประมาณ25ชั่วโมงเรียนมีเอกสารให้ดาวน์โหลดเรียนได้เลยอันนี้เรียนได้ทันที นะครับอันนี้เรียนได้เลย อันนี้เรียนได้ทันทีนะครับที่บอยเขียนเนี่ยเรียนได้ทันที ส่วนถ้าใครบอกว่าเฮ้ยพี่บอยแล้วถ้ายังไม่ได้เรียนจะติวทันไหมค่อยไปทยอยเรียนได้ครับ ค่อยไปทยอยเรียนได้ครับ คุณนุชมาสเตอร์บอกขอแบบ EP 4เรียนยันเที่ยงคืนโอ้ไม่ไหวนะมันช่วงติวตะลุยตอนเปิดคอร์สใหม่ๆแบบตอนพื้นฐานต้นถ้าเรียนยันเที่ยงคืนบอยตายแน่ <laughs> นะครับอันนี้คือเนื้อหาที่เราจะติวทั้งหมดในกลุ่มนะไม่ต้องกังวลนะครอบคลุมคณิตกพทั้งหมดนะครับ และรูปแบบการสอนบอยบอกไปแล้วเป็นไลฟ์บวกวิดีโอก็คือดูย้อนหลังได้นะครับและเรียนได้ตลอดชีพบอยจะอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะตราบใดที่สุขภาพบอยยังไหวนะปีหน้าเป็นปี68 บอยนี้บอยไม่ได้แช่งตัวเองนะถ้าบอยยังไม่ได้แบบป่วยจนสอนไม่ไหวบอยก็จะยังอัปเดตให้เรื่อยๆส่วนใครสอบผ่านไปแล้วก็ไม่ต้องมาเรียนหรือจะเรียนเล่นๆก็ได้ส่วนใครบังเอิญผิดพลาดประการใดเช่นเมื่อตอน e-exam พลาดรอบ paper เนี่ยบอยก็อัปเดตให้ใหม่เพราะจริงๆถ้าทุกๆคนทราบเมื่อตอน e-exam บอยก็อัปเดตไปแล้วนะและเนี่ยช่วงรอบ paper บอยก็จะอัปเดตไลฟ์ที่บอยสอนจะเป็นการตะลุยโจทย์ บอยบอกก่อนเลยต่อจากนี้จะเป็นไลฟ์ทุกไลฟ์ของบอยจะเป็นการตะลุยโจทย์เพราะฉะนั้นไอเนื้อหาพื้นฐานไปเรียนที่วิดีโอย้อนหลังคือเรียนย้อนหลังที่บอยเคยไลฟ์ไปแล้ว นะครับอันนี้เรียนได้เลย บอยบอกล่วงหน้าเลยนะรูปแบบการเรียนเราคือวิดีโอคือไปเรียนย้อนหลังไอเรียนย้อนหลังก็คือที่บอยเคยไลฟ์ไปแล้วนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ตะลุยโจทย์หลายคนถามบอยอีกพี่บอยตะลุยโจทย์อะไรบอยบอกล่วงหน้าว่าบอยจะตะลุยโจทย์ที่บอยแต่งเองนะครับมันจะเป็นโจทย์ที่บอยแต่งโจทย์เอง โจทย์จะมีความยากเทียบเท่าใกล้เคียงข้อสอบจริง นะครับบอยจะแต่งโจทย์ขึ้นมาเองบอยจะไม่เอาพวกโจทย์เก่ามาสอนจะไม่เอาข้อสอบจริงมาสอนยกเว้นอาจจะมีบ้างบางข้อสอบที่น่าสนใจเอามาแทรกให้ นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์จะเป็นโจทย์ที่บอยแต่งเองไม่ว่าจะเรียนไปซ้ำๆเดิมไม่มีประโยชน์และก็สุดท้ายบอยขอประกาศไว้นี้เลยสั้นๆอันนี้ไม่ได้มีประกาศอะไรมากนะทุกคนบอยจะประกาศตารางติวดังนี้บอยเชื่อว่าหลายๆท่านในนี้อยู่ในกลุ่มติวบอยอยู่แล้วตารางติวคือวันนี้วันแรกเราจะติวตามตารางนี้สำหรับรอบ paper 67บอยขอย้ำอีกครั้งครับนี่คือตารางติวรอบ paper 67ที่บอยจะติวให้ หลายคนอาจจะถามว่าพี่ว่าไม่ติวทุกวันเหรอมันไม่ต้องติวทุกวันขนาดนั้นเพราะว่าคณิตวิชาเดียวนะครับเนื้อหาพื้นฐานเรียนได้เลยนั่นหมายความว่าเราจะเรียนวันนี้อันนี้ทุกคนใครจะมาเรียนบ้างยกมือกดติ๊กเกอร์มารัวๆทุกคนนี่ที่เราจะเรียนคือวันนี้ครับวันนี้เราจะติวอนุกรมนะครับว่าแนวที่ออกบ่อยๆคืออะไรและจริงๆแล้วถ้าเกิดใครทำโจทย์ย้อนหลังในกลุ่มติวที่บอยเคยสอนไว้แล้วนะบอยบอกเลยว่าโจทย์อนุกรมในกลุ่มติวเรา เพียงพอมากๆต่อการสอบคณิตกพบอยขอย้ำอีกครั้งทั้งหมดนี้บอยจะติวในกลุ่มลับที่ชื่อว่ากลุ่มติว99ใครสมัครเป็นสมาชิกแล้วถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ทีเดียวจบไม่ต้องสมัครใหม่ฟังปากบอยช้าๆชัดๆนะทุกคนไม่ต้องสมัครใหม่ไม่ใช่ว่าสมัครปีนี้ ปีที่แล้วสมัครแล้วไม่สมมติบังเอิญผิดพลาดไม่ผ่านปีนี้สมัครใหม่ไม่ต้องนะบอยอัปเดตให้ตลอดบอยอัปเดตให้ในกลุ่มเดิมนะครับไม่จำเป็นต้องสมัครใหม่นะแล้วเราจะติวกันทุกๆวันเสาร์เนาะเริ่มติว 2 ทุ่มเพราะฉะนั้นขอพูดอีกครั้งวันนี้ เจอกันทุกคนในไลฟ์ 2 ทุ่มในกลุ่มติว 99 ครับ เราจะเริ่มเรียน 2 ทุ่มเอกสารไปดาวน์โหลดในกลุ่มได้เลยแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกดาวน์โหลดก็จดเอาก็ได้ นะครับมีทั้งสีสีขาวดำให้โหลดบอยแยกให้หมดละ แล้วก็เอกสารแต่ละเรื่องก็จะลงให้อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งนะครับแล้วก็จะติวตามตารางนี้ เนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับวันนี้เจอกัน 2 ทุ่มส่วนถ้าเกิดสมมุติใครแวะผ่านเข้ามาบังเอิญพี่วอยหนูยังไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มติว 99 เลยอยากสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันไม่ต้องตกใจว่าโอ้ยกลุ่มนี้จะถ้าสมัครแพงไหมถือว่าเป็นโปรช่วยค่าไฟบอยมาเป็นครอบครัวไปด้วยกันครอบครัวเดียวกันโปรพิเศษสุดละ99 บาท นะครับ <laughs> ไม่น่าจะมีใครติวถูกกว่าบอยนะ99 บาทอัปเดตให้ตลอดชีพเลย นะครับ ใครสนใจสมัครมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ตาม QR code ด้านข้าง เนาะตาม QR code ด้านข้างแล้วเรามาพบกันในกลุ่มติว 99 ส่วนถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้นะครับคุณขวัญจิราบอกขอแรงบันดาลใจคนไม่เก่งคณิตหน่อยพี่บอยโอเคเป็นคำถามที่ดีคุณขวัญจิราบอยขอบอกอย่างนี้ครับสำหรับใครที่ไม่เก่งคณิตไม่ต้องกังวล บอยขอเพียงสิ่งเดียวทุกคนฟังบอยดีๆนะมีหลายคนชอบพิมพ์มาถามว่าพี่บอยไม่เก่งคณิตเรียนได้ไหมไม่มีพื้นฐานเรียนได้ไหมบอยขอสิ่งเดียวจริงๆ ขอเพียงอันนี้ไม่ได้ประชดด้วยนะนี่พูดตรงสุดละบวก ลบ คูณและหารตัวเลขทั่วไปทั่วไปเลยอ่ะบวกลบคูณหารตัวเลขทั่วไปให้เป็นเรียนได้แล้ว หลายคนอาจจะบอกว่าพี่บอยแล้วถ้าผมบวกลบจำนวนเต็มลบไม่เป็นไม่เป็นไรอันนี้บอยเคยติวฟรีมีคลิปติวฟรีให้ดูเป็นการทบทวนพื้นฐานว่าเลขลบรวมกันทำยังไงอันนี้บวกไม่เป็นไม่เป็นไรบวกลบเลขทั่วไปเหมือนเราซื้อขายของถ้าบวกลบคูณหารเป็นเรียนกับบอยได้แล้ว นะครับเป็นกลุ่มปี67เท่านั้นหรือว่ารวมทุกปีรวมทุกปีเลยครับเป็นคำถามที่ดีครับกลุ่มนี้บอยเปิดมาตั้งแต่ปี65นั่นหมายความว่า เนื้อหาในกลุ่มจะมีตั้งแต่คลิปตั้งแต่ปี65ปี65จะเป็นเนื้อหาพื้นฐานต่างๆบทตะลุยโจทย์จนยันปี67รอบ e-exam เมื่อต้นปีที่บอยอัปเดตโจทย์ไปให้นะครับหลายๆท่านลองพิมพ์ถามเพื่อนๆในกลุ่มติวได้ถ้าใครอยู่ในกลุ่มติวตั้งแต่ปีที่แล้วหรือเมื่อต้นปีบอยอัปเดตไปให้ตอนเมื่อ e-exam ละ แล้วก็อันนี้เป็นช่วงรอบ paper บอยเลยอัปเดตเพิ่มเติมให้แต่บอยขอบอกล่วงหน้าว่าของรอบกพพิเศษบอยอาจจะอัปเดตให้เป็นบางปีไม่ได้อัปเดตช่วงกพพิเศษเพราะว่าบางครั้งช่วงสอบกพพิเศษบอยไม่ว่างติวแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้ติวแต่ถ้าช่วง e-exam กับช่วงรอบ paper มันเป็นการสอบใหญ่ยังไงบอยต้องจัดตารางมาติวให้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาในกลุ่มติวถ้าใครถามว่ามีเยอะไหมใครอยู่ในกลุ่มติวลองบอกเพื่อนๆหน่อยว่าเนื้อหามีเยอะไหมบอยเคยลองนับอยู่ก็ตอนนี้ประมาณ 70 ชั่วโมง เยอะมากแต่มันจะมีเนื้อหาพื้นฐานอยู่ประมาณ 24-25 ชั่วโมง นะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาสำคัญคือ 24-25 ชั่วโมงแรกแล้วก็ที่เหลือตะลุยโจทย์อันไหนก่อนก็ได้ขอเสริมต่อสำหรับคนอ่อนคณิตบวกลบคูณหารเป็นก็เพียงพอครับแล้วก็เนื้อหาที่เหลือบอยจะสอนตั้งแต่พื้นฐาน นะครับบอยจะสอนตั้งแต่พื้นฐานโดยเฉพาะเรื่องที่เป็นพระเอกของเราเลยบอยขอย้ำเลยนะคือเรื่องนี้ เรื่องที่เป็นพระเอกของเราเลยคือเรื่องเงื่อนไขสัญลักษณ์ ฟังอีกครั้งนะ บอยเอาหัวบอยเป็นประกันถ้าทุกคนเข้าเรียนครบทุกคลิปที่บอยสอนในกลุ่มติว 99 เราจะเรียนตั้งแต่พื้นฐาน ยันไอ้ที่มันยากๆมีการยกกำลังมีการถอดรูทเอาใช้คำว่าเราจะเรียนยันพื้นฐานจนบรรลุเรื่องนี้กันเลยทีเดียวต้องเข้าใจอะว่าใช้คำนี้ละกันถ้าไม่เข้าใจงงอะไรเรียนอะไรก็ทักมาสอบถามบอยเพิ่มเติมได้อยู่แล้วเพราะว่าแอดมินของเพจก็คือบอยเอง นะครับแล้วบอยขอเสริมด้วยต่อให้ไม่ได้สมัครเรียนนะครับบอยมีความตั้งใจในการเปิดเพจคณิตพี่บอยเพื่อให้ความรู้ทางคณิตศาสตร์เนาะเพราะฉะนั้นต่อไม่ได้สมัครเรียนก็ ก็เข้ามาสอบถามได้ อันนี้บอยบอกเผื่อไว้ล่วงหน้าเลยเผื่อบางคนไม่กล้าถาม แต่ว่าบอยบอกแค่ว่า ถามแล้วอย่าเร่งบอยนะ บางครั้งบอยไม่ว่างบอยจะไม่ได้ตอบเร็วแค่นั้นเองนะครับ แต่บอยจะทยอยตอบให้ ถ้าลืมตอบจริงๆ ผ่านไปเป็นสัปดาห์เนี่ยลองทักมาถามอีกทีหนึ่งบางครั้งคอมเมนต์มันหล่นไปอาจจะลืม นะครับ เพราะฉะนั้นใครอ่อนคณิตไม่ต้องกังวลครับ ในกลุ่มติวเรามีคนอ่อนคณิตเยอะมาก แล้วก็สอบผ่านไปเยอะมากแล้ว ใช้คำว่าถ้าใครเคยดูหนังจีนจะต้องเข้าใจอะครับ ยอดวรยุทธ์ก็ต้องเริ่มจากศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่มีวรยุทธ์เลย ไม่รู้เรื่องเลย ก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่าคนที่มีพื้นฐาน งั้นคนที่มีพื้นฐานก็อาจจะไปไวกว่าเราหน่อย แต่ เราก็ต้องรู้ว่าเราอ่อนกว่าเขา เราก็ต้องใช้เวลาเยอะกว่าเขา เราก็ต้องหาเวลาทบทวนนะครับ เรียนแล้วก็ฝึกทำซ้ำบอยขอย้ำนะ อย่าเป็นคนทำแบบนี้นะ พอดีหนังสืออยู่ใกล้ๆ ขออนุญาตเตือนเลย อย่าทำอย่างนี้นะทุกคนอุ้ยเรียนดูคลิป อ่านหนังสือเวลาทบทวนเปิดอ่านเปิดอ่านเปิดอ่านที่บอยถือคือหนังสือนะ เปิดอ่านอ่านอ่านแล้วเข้าใจละระวัง อย่าทำอย่างนี้นะทุกคน ถ้าใครทบทวนโดยการอ่านอ่านอ่านแล้วเข้าใจวันสอบจะทำไม่ได้ มันจะแค่คุ้นๆ ยกเว้นคนที่พื้นฐานดีมาก แต่จงทบทวนโดยการเอาโจทย์ที่เรียนนะครับ แล้วมานั่งลงมือทำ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 ใหม่ โดยไม่ดูวิธีทำเลย และถ้าเราทำได้แล้ว และจับเวลาด้วยจะยิ่งดีมาก แสดงว่าเราทำได้ไวละ อย่างนั้นถือว่าเยี่ยมเลย งั้นทุกครั้งคือเรียนแล้วควรเอามาทบทวนทำซ้ำนะครับทำบ่อยๆ จะเกิดความชำนาญและทำได้ไวครับ เพราะฉะนั้นใครอ่อนสู้ๆครับ งงอะไรทักมาสอบถามบอยได้ครับ และเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสำหรับ สมาชิกติว 99 วันนี้ 2 ทุ่มครับ ในกลุ่มติว 99 ครับ ไว้เจอกันครับ เดี๋ยวบอยเตรียมของแจกให้เช่นเคย หรือว่ามาร่วมสนุกคลายเครียดระหว่างเรียนเนาะใครเคยดูคลิปติวย้อนหลังในกลุ่มน่าจะทราบว่าก็จะสุ่มแจกรางวัล อาจจะไม่ได้แจกทุกท่านก็จะพยายามแจกให้เยอะสุดละกัน แล้วไว้พบกันครับ ถือว่าเป็นการประกาศติวครับ ส่วนสุดท้ายท้ายไว้แล้วนะ ใครจะเป็นครอบครัวติว 99 ไปด้วยกันไป ตามนี้ครับสแกน QR code ไปก็ได้ หรือทักแชท inbox ก็ได้ ทุกคนใครมีเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มติว ลากเพื่อนๆมาติววันนี้ 2 ทุ่มด้วยนะ แล้วพบกันในไลฟ์2 ทุ่มครับ เดี๋ยวบอยออกไปสอนลูกศิษย์ก่อน แล้วก็ จะกลับมาติวครับสำหรับไลฟ์นี้มาประกาศสั้นๆ แค่นี้ครับบ๊ายบาย ไว้เจอกัน 2 ทุ่มในกลุ่มติว 99 ครับ ไปก่อนนะ สวัสดีครับ เจอกันตอนค่ำครับ ส่วนใครมีอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติม มาทักมาถามบอยต่างหากละกันเนาะ บอยไปละทุกคนบายบาย ส่วนถ้าเกิดใครกังวล พี่บอยถ้าเพิ่งสมัครมันจะเรียนทันไหมไม่ต้องกังวล วันนี้เราเรียนเรื่องที่ไม่ซับซ้อนมากคืออนุกรม ไม่ได้เรียนก่อนล่วงหน้ามา ไม่ใช่ปัญหาครับ เนาะแล้วไว้เจอกันครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ2 ทุ่ม See ya.